เต่าที่เปิดประตูเองในคลิป
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ที่เปิดในรั้วอ๋อพันธุ์สายพันธุ์นี้เลย
ใช่ ใช่ซูคาต้า
ซูคาต้าที่เราเห็นในคลิปที่มีการเปิดประตูบ้านเอง แล้วก็ราวตากผ้าเองนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเลี้ยงง่ายไหมครับนี่ครับ
เลี้ยงง่ายค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้แสนแปดค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่น
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครที่ชื่นชอบก็พิกัดนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับอยู่ที่จตุจักรตัวใหญ่มาก เป็นหมู่เกาะซีเชล มันใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ดูสิครับ เป็นเต่านำเข้านะครับเนี่ยครับ ใหญ่มากเลยนะครับ
มันอยู่ในหมู่เกาะในมหาสมุทรอินเดียพี่
อ๋อหมู่เกาะมหาสมุทรอินเดีย
เอ อเกาะซีเชล มันเป็นหมู่เกาะอะพี่
อ๋อเป็นหมู่เกาะนะครับประมาณกี่กี่ประมาณเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
อ๋อสี่ถึงห้าเดือน นี่ครับท่านผู้ชมข้างข้างนอกก็จะเป็น แม่มันนะครับพิกัดร้านอยู่ที่ไหนครับ พิกัดร้าน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาดูเต่านะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือหน้าร้านนะครับนี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศ เต่าต่างประเทศนะครับสายพันธุ์ อ่าดีๆนะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับวันนี้เราอยู่ที่ อาจตุจักรนะครับ จตุจักรอันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับ
ใช้เวลานาน
นี่ครับ
สิบห้าค่ะ
อายุกี่ปีครับนี่ครับ อายุสิบห้าปีนะครับท่านผู้ชมนี่คือเต่าอันดาบ้าเป็นสายพันธุ์ประเทศไทยไหมครับ
ของเกาะซีเชลค่ะ
เกาะซีเชล
ใช่ค่ะ
ต่างประเทศใช่ไหมครับประเทศอะไรเกาะซีเชล เนี่ยครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มาก เป็นหมู่เกาะซีเชล มันใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ดูสิครับ เป็นเต่านำเข้านะครับเนี่ยครับ ใหญ่มากเลย ซีเชล เดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ ก็พิกัดอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับเนี่ยครับ คนก็มาดูมาถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ
เอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ก้าสวัสดี
ไอไอตัวเหลืองๆมันชื่ออะไรอ่ะ
ตัวไหนคะพี่
ตัวตัวใหญ่ๆ
ตัวนู้นเหรอคะเป็นซูคาต้าค่ะ
ครับ เป็นซูคาต้า
ใช่ค่ะซูคาต้า
อ๋ออันนี้ก็คือขายตัวลูกมันใช่ไหมครับ
มันมันอยู่ในหมู่เกาะในมหาสมุทรอินเดียพี่
อ๋อหมู่เกาะมหาสมุทรอินเดีย
เอ อเกาะซีเชล มันเป็นหมู่เกาะอะพี่
อ๋อเป็นหมู่เกาะนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ทางร้านเพิ่นก็เอามาขายขายลูกมันด้วยเนาะนี่เนาะ อืม นี่ครับท่านผู้ชมมาเที่ยวชมนะครับกรุงเทพมหานครก็ มาชมทางร้านได้นะครับเนี่ยครับ อยู่จตุจักรนะครับ นี่ครับ ก็ทุกคนก็มาดูเต่ายักษ์นะครับ เนี่ยครับใหญ่มากเลย เต่ายักษ์ซีเชลนะครับเนี่ยครับ ใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ก็ทางร้านนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานนะครับนี่ครับวันนี้ก็พามาดูของแปลกนะครับเป็นเต่า เต่าเล็กนี้ชื่อว่าเต่าอะไรครับนี่ครับ
อันดาบ้าค่ะ
อันดาบ้านอันนี้เป็นลูกมันใช่ไหมครับ ตัวเล็กลูกมันใช่ไหมครับอายุประมาณกี่กี่ประมาณเท่าไหร่
ใช่ ประมาณสี่ถึงห้าเดือน
อ๋อสี่ถึงห้าเดือน นี่ครับท่านผู้ชมข้างข้างนอกก็จะเป็น แม่มันนะครับพิกัดร้านอยู่ที่ไหนครับนี่ครับ
อะไรนะคะ
พิกัดร้าน
อยู่ที่อ่าตรงตรงข้ามมิกจตุจักร
ตรงข้ามมิกจตุจักรนะครับท่านผู้ชมที่รับชมก็ มาเที่ยวมาชมได้นะครับเนี่ยครับก็เปิดให้ชมแล้วก็เขาจำหน่ายลูกด้วย เนี่ยครับลูกเต่าเยอะเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ก็เป็นร้านขายลูกเต่า ลูกเต่านำเข้าใช่ไหมครับนี่ครับ
ใช่อ่าอันนี้เป็นพอไทยค่ะ ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่คือนำเข้า
อ๋อก็จะนำเข้านะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับสวยมากเลยนะครับ
ที่บ้านมีแบบว่า เป็นห้องเป็นห้อง
ตัวขนาดนี้ขายตัวเท่าไหร่ โดยประมาณ
นี่ไงกิ้งก่าอยู่ต้นที่หกพันห้าค่ะ
อืมตัวหนึ่งอยู่เขาบอกว่าตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับท่านผู้ชม
เยส
เนี่ยครับสวยมากเลยนะครับ
อ๋อ ได้เลยเดี๋ยวเขาอยากถามบอกได้เลย
นี่นะครับ
ถามได้เลย
อันนี้มันเหมือนเต่าที่เปิดประตูเองในคลิปนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับที่เปิดในรั้วอ๋อภาษาพันธุ์นี้เลย
ใช่ ใช่ซูคาต้า
สุคาต้าที่เราเห็นในคลิปที่มีการเปิดประตูบ้านเองแล้วก็ราวตากผ้าเองนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเลี้ยงง่ายไหมครับนี่ครับ
เลี้ยงง่ายค่ะพี่
อาหารให้เขากินอาหารอะไรครับ
กินเป็นอาหารเม็ดค่ะถ้าเป็นที่ร้านเราจะให้น้องกินอาหารเม็ดล้วนเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ก็คือตัวอาหารที่ที่เราให้
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อที่ที่เราดูในคลิปนะครับท่านผู้ชมที่มีการเปิด ประตูบ้านเองแล้วก็เปิดราวตากผ้าอ๋อเป็นเต่าพันธุ์นี้นี่เองนะครับ เนี่ยครับเราเจอแล้วนะครับ เต่านำเข้านะครับ โอ้เขาเลี้ยงเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็พาท่านผู้ชมมาเจอร้านแล้วนะครับ
เอาไหมไปเอาให้
เนี่ยครับ อันนี้เต่าพันธุ์อะไรครับตัวนี้
อันนี้จะเป็น leopard เคนยาค่ะ
Leopard เคนยานะครับ
ใช่ค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้แสนแปดค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่น
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับใหญ่มากเลยนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าใครที่ชื่นชอบก็พิกัดนี้ได้เลยนะครับ นะครับ อยู่ที่จตุจักรนี่เองนะครับ เนี่ยครับ โอ้ของแปลก อันนี้จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆเลยนะครับ ลูกๆน่ารักมากเลยนะครับนี่ครับ อือหือ เนี่ยครับ สวยมากเลยนะครับ ก็เขาบอกว่าเลี้ยงโดยการให้อาหารเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูป นะครับ นอกจากมีนี่ครับ สายพันธุ์แปลกๆเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีกิ้งก่า ก็จะมีกิ้งก่าด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ตัว add ไลน์ add อีเมลได้นะครับนี่ครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ก็จะขึ้นให้ด้วยนะครับ โอ้สวยมากเลยนะครับ มันกำลังหลับนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ มันกำลังหลับ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแม่พันธุ์มันต่อ นะครับ แม่พันธุ์เขาก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากเลยนะครับ
อันนี้จะเป็นไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อันนี้เป็นสายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ใหญ่มากเลยนะครับ ก็เขาก็จะมีเปิดให้ดูให้ได้ชมกันนะครับ ตัวใหญ่อยู่ที่แสนเท่าไหร่นะ
ตัวไหนคะ
ตัวใหญ่ๆนะ
ถ้าเป็นตัวอันดาบ้านนี่อยู่แปดแสน
แปดแสนนะครับแปดแสนบาทนะครับ ตัวใหญ่ๆแล้วก็สองตัวนี้แหละครับ
ราคาอยู่ที่สามหมื่นห้าค่ะ
ตัวตัวหนึ่ง
ใช่ต่อตัว
สามหมื่นห้านะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ เป็นเต่านำเข้านะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานนะครับ ก็พามาเที่ยวกรุงเทพมหานครที่จตุจักรนะครับ รับชมได้ที่ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นเบอร์ติดต่อให้นะครับ ก็สอบถามทางร้านได้เลย
ตาแดง
นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ